สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผมนาย Wave Emmalive สองห้าสี่สาม นะครับผม โอ้ หายไปกับเกมที่ในระยะหนึ่งนะ ก็ผมเพิ่งกลับมาได้สัก สองสาม วันแล้วด้วยความที่ว่าติดงานเยอะมากนะครับผม โอเค ส่วนวันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับรีวิวรถ Audi หรือโรมันนะครับผม นี่เพิ่งซื้อสดๆเมื่อกี้เองเลยนะครับผมนะฮะ ไป ผมซื้อในเวลสิบห้านะ ผมซื้อเวลคนสิบห้า โรมันก็จะอยู่ราคาประมาณนี้นะครับผม Body Part เรามาดู Body Part กันบ้างว่าโรมันนั้นมีเซตแต่งกี่เซต รวมๆแล้วก็คือ ห้า เซตใหญ่นะครับผม ส่วนเซตหลักเนี่ยจะเป็นเซต ผมจะเรียกว่าเซต F นะ ผมชอบเรียกว่าโรมันเซต F นะ โอเค อันนี้คือเซตแรกนะครับผม โบนัสเซตของมันเนี่ยจะได้ Max อาร์ พี เอ็ม สิบ นะครับ Torque สิบ นะครับ Boost Power บวก สามสิบ นะครับ แล้วก็ Boost Overdrive ยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนหน้าตาเซตถ้าเราแต่งครบมาจะมันก็จะเป็นประมาณนี้ นั่นจะดูออกแนวร็อกๆหน่อย ออกแนวแบบไม่ใช่รถโรมันเลยอะนะฮะ ต่อไปเซตแอร์นะครับผม เซตนี้ส่วนตัวผม ผมชอบนะ แต่ถ้าซื้อมาใส่ไม่เอาดีกว่านะ ผมชอบนะเซตนี้ แต่ไม่ถ้าไม่ซื้อไม่ซื้อมาใส่จะดีกว่านะครับ ผมชอบ wing อย่างเดียวอะ wing มันดูแบบใหญ่ดีนะฮะ นี่นะครับผม เป็นเซตล้อเล็กนะครับ เซตอันนี้จะเป็นเซตล้อใหญ่นะ เซตแรกอะที่ผมให้ดู ต่อไปเซตนี้จะเป็นล้อใหญ่อีกเซตหนึ่งนะครับ เซตล้อ เออ เซตล้อเล็กนะครับ อันนี้ก็จะดู โอ้ หกท่อนะฮะ ผมว่าน่ามากกว่าหกว่ะ ผมไอ้ตรงเนี้ยน่าจะออกด้วย ไม่รู้ดิ นะฮะ มันก็จะดูแบบเรียบๆ มีเรียบๆหน่อยนะ สำหรับผม มองดูเรียบๆหน่อย โอเค ต่อไปเซตนี้ครับผม เซตที่สี่นะ เซตที่สี่ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ เซตนี้ผมแม่งโคตรเกลียดไฟท้ายเลยนะฮะ ต่อไปเรามาดูเซตหลักที่คนนิยมกันนะฮะ นี่ ก็จะดูเท่มาหน่อย แต่ผมไม่ชอบที่สุดคือหลังคานะ หลังคาแทนที่จะทำให้มันเป็นแบบเรียบๆไปเลยอะ ไม่ได้นะ เออ สงสัยอาจจะเป็น aero aero หรือมั้ง aerodynamic อะไรสักอย่างที่เขาชอบเรียกกันภาษารถอะนะ อันนี้เซ็ตล้อใหญ่นะ ส่วนประตูก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ผมขอไม่วิ่ง test นะ เพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ เลยนะครับ นี่นะฮะ ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลย และถ้าจะให้รีวิวความแรงแตกต่างกันเนี่ย ผมก็คงต้องเล่นตั้งแต่วันนี้ให้เวลร้อยห้าสิบเลยอะนะฮะ ของเครื่องก็ไม่ได้บวกอะไรด้วย ก็ต้องไปวิ่งเก็บเวลอีกอะ แล้วก็มีอีกคันนึงครับ ผมจะรีวิวสองคันรวดเลย เป็นน้องของโรมันเช่นกันนั่นก็คือคันนี้ครับ นี่ คันนี้นะฮะ น้องโรมันนะครับผม บวกเจ็ดนะฮะ โอเค คันนี้จะอยู่ในโหมด สปอร์ตนะครับ นี่คันนี้นะครับ น้องโรมันนะ ตอนไม่แต่งอ่ะ ผมชอบอย่างเดียวคือไฟหน้ามันสวยนะฮะ แต่พอเราแต่งเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้คืออีกเซตหนึ่งของมันนะ นี่นะครับผม เซตนี้นะฮะ หลักๆเนี่ยคือเซตล้อใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ นะฮะ เซตนี้ที่คนนิยมเล่นกันนะครับผม ไม่รู้ไม่รู้คนนิยมเล่นหรือผมเล่นคนเดียวเพราะว่าผมเล่นเซตเนี่ย นะฮะ อืม ส่วน อันนี้ก็ไฟหน้าไฟท้ายก็เท่นะ พิเศษก็เหมือนเดิม นะฮะ อันนี้มีให้ห้าเกียร์เต็มสุดแล้วนะ แต่ผมจะลองไปวิ่งให้ดูแบบไม่ใส่เครื่องนะ มี buff หน่อยแต่ buff ไม่ได้ นั่นอะไร มีแค่ boost overdrive ก็ไม่น่าเกี่ยว boost torque หรือ boost overdrive วะ boost overdrive โอเค เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบความเร็วแล้วกัน สองห้าศูนย์นะครับ ความเร็วมัน ต่างจากพวก Exotic นะครับ นะฮะสองห้าศูนย์ครับ ถ้าเราไม่แต่งเซตล่ะ ห่างกันประมาณสามหน่วยนะครับผมสองสี่เจ็ดนะฮะ สองสี่หก สองสี่เจ็ดประมาณนี้ นะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน มารีวิวรถทั้งสองคันนะครับผม เพราะว่าไอ้เจ้ารถคันเนี้ย ไอ้รถคันเนี้ยผมกะว่าจะรีวิวตั้งแต่ตอนคลิป ช่วงที่ผมเวลเสร็จแล้วอะ ผมก็เลยลืม นะฮะ ผมก็เลยมาอะรีวิวพร้อมๆกันเลย ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับผม ไปแล้วจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอไปเวลต่อโลมาละ บ๊ายบาย